ว้าว สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะครับอ้วกแตกสตูดิโอนะคือที่กูต้องใช้ชื่อนี้นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมนั้นเป็นทั้งกรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็เป็นทั้งโรคกระเพาะสองอย่าง combo กัน two in one มันมาก แล้วคือตะกี้นี้ผมง่วงมากนะครับ ง่วงจนกูอัดเกมไม่ได้เว้ย ผมก็เลยทำการดื่มกาแฟครับผมหนึ่งจิบ พอกูดื่มเข้าไปเท่านั้นเลยครับอ้วกแตกอย่างน่าสงสารนะ ข้อดีกูตื่นแล้ว ว้าว ข้อเสียกูอ้วกไปซะหมดกระเพาะเลย เอาละครับในวันนี้ผมเราครับอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Slate Park เกมนี้ผมเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องแนว story camping game นะ เนื้อเรื่องย่อๆ ไม่มีอะไรเลย เหมือนเกมแนวแคมปิ้งทุกอย่างก็คือเรานั้นตั้งใจที่จะไปตั้งแคมป์ที่สวนแห่งหนึ่ง แล้วก็เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น แค่นั้นเลยครับ เอาล่ะไหนขอดู game pass หน่อย ตายได้ไม่จำกัด อันนี้ไม่เอา flashlight จำเป็นต้องซื้อไปด้วย ว่าแต่ทำไม game pass มันแพงจังเลย super small กินปุ๊บครับผมวิ่งคูณสองนะครับ กระโดดสูงขึ้นด้วย แถมฮิวให้กับเราด้วย เสื้อไว้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการเสียเงิน เก้าร้อย Robux ภายใน หนึ่ง นาที อันนี้คือกูชอบไปครับ เราไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่า ว้าวเฮ้ นี่อะไรวะเนี่ย หน้าจอมัวสตูดิโอหรือว่ายังไง ทำไมทั้งเกมมีกันแค่ไม่กี่คนเองวะ สามคนท้วน แถมเกมนี้ยังมีเพลงด้วยนะครับ Hey guys วันนี้ผมเรานะครับจะไปตั้งแคมป์กันที่ Slate Park จัดไปเลย มีมอไซค์ด้วยเหรอวะ มันมันหล่อเท่จริงเลยวะ โอเคนะครับ เราก็ผมจะต้องทำการขับรถมอไซค์นะครับ ไปหา Ranger Jeff โว้วเดี๋ยว มีเพลงด้วย ไป โอ้โห ขับรถอย่างเทพ จังหวะนี้ ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งสิ่งเนี้ยผมที่เกมแนวแคมปิ้งหลายเกม ไม่มีนั่นก็คือการขับรถระดับ Ultimate ว้าวเดี๋ยวมีหินด้วยเหรอวะ ตะกี้มันมีหินตกลงมาด้วย แหมเท่จริงๆเลย หินตกนี่ไม่เท่าไหร่นะเว้ย แต่มันมีเพลงประกอบคลิปกูตลอดเวลานะครับ ข้อดีคือกูไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเพลงเลย แต่ข้อเสียนะครับก็คือกูได้ลิขสิทธิ์กลับบ้านมานั่นเอง แหมชอบมาก เฮ้ย แล้วคุณผู้หญิงไปไหนอะ ทำไมเหลือแค่สองคน อีกคนนึงไปไหนอะ <laughs> ผมคิดว่าคุณผู้หญิงคงไม่น่าจะมาทันแล้วแหละ ผมคิดว่าเขาน่าจะหลงป่าแล้วก็ตายนะสงสารเนี่ยครับในป่าไม่มีใครช่วย และออกจากเกมหายไปในที่สุดนะครับ สุดท้ายเหลือกันแค่สองคน What do you mean สวัสดีเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ Slate Park ฉันชื่อว่าเจฟ ฉันจะเป็นคนพานายไปสำรวจ campsite เอง โอเค เราต้องตามเขาไปนะครับ โอ้ ผมชอบทุกเกมนะครับผมที่มีหญ้าสุดสมจริงแบบนี้ อันนี้คือชอบมาก
Wow.
ภาพสวยใช้ได้นะเอาจริง สุดยอดนะครับ นี่ก็คือ campsite นะครับ ที่เรานั้นจะนั่งรอบกองไฟแล้วก็เล่าเรื่องผีกัน เอาล่ะตามมาสิ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องที่เราจะหลับกันในคืนนี้นะครับ ซึ่งมีกันแค่สองคนเว้ย เอาละครับ เดี๋ยวเจฟจะพาเราไปดูห้องน้ำ Yes พาผมไปดูห้องน้ำด้วย Yes or no Yes ตอบ yes ไปกูอยากดูห้องน้ำ C Fighter ได้โปรด K เยี่ยมมากเลยเพื่อน เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน สรุปทั้งเซิร์ฟก็ผมเหลือกันแค่สองคนเนี่ยครับ ไปะไปดูห้องน้ำกัน โอ้ นี่เหมือนกับว่าเป็นการพาเราเดินสำรวจแบบ ดูฉากนะครับ ผมชอบมากเลยอะดูดูภาพสำหรับผมภาพถือว่าใช้ได้มากๆนะครับหญ้าสุดสมจริง แถมได้กลิ่นหญ้าแบบออกมานอกจอเลย อ่าชื่นใจ ห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำมึงอยู่ไกลไปไหนวะ ห้องน้ำก็ผมอยู่ไกลจากที่พักนะครับประมาณสองโลเว้ย ถ้าคุณปวดฉี่คุณต้องวิ่งมาเลยสองโล นี่ก็คือห้องน้ำตลกตายแหละ ที่พักกับห้องน้ำมันควรที่อยู่ใกล้ๆกันสิฟ้า ส่วนอันนี้เป็นสถานที่ห่วงห้ามนะครับ เอาละ สำรวจสถานที่ได้ตามใจชอบเลย อู้ว้าวนี่อะไรเนี่ย กระต่ายจุด ที เอ็น ที ว้าว dude rabbit เย้ เนี่ยชอบมากเกมแนว roleplay อ๋อใช่กูเห็นแล้ว น่ารักมาก ป่ะ น่าจะพาเราไปไหน เอ่อ ตอนกลางคืนแล้วเหรอ กูกำลังชมกระต่ายอยู่เลย อ่า โอเค นี่ก็ค่ำแล้ว My name is Jeff เอาละเพื่อน คราวนี้พวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้ในการก่อไฟ ไปหาไม้เร็ว โอเค ลนฉันเกลียดการหาไม้ ใช่ก็ผมเกมแนวแคมปิ้งส่วนใหญ่นะครับ จะชอบให้เราหาไม้เว้ย ลูกกูจะไปหาจากไหนฟะ แล้วตะกี้ผมเขานะครับบอกเราว่า ให้เราระวังกับดักหมีด้วย เพราะว่าเขานั้นได้ทำการวางเอาไว้อย่างเช่นตรงนี้เซ็งมากเลย เจอหนึ่งอันเว้ย เจอตรงนี้อีกอันหนึ่งเยี่ยม เฮ้ย จริงสิ กูมีไฟฉายนี่หว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหมใช้ไฟฉายให้เป็นประโยชน์หน่อยค่ะชา โอ้ my god กูเจอละ มึงอยู่ไกลมาก ให้ตายเถอะ เอาละก่อแคมป์ไฟได้ละ เยี่ยมมากครับผม กลับไปที่แคมป์ไฟเลย เรานั่งตรงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วเจ้าหมอนี่ก็เกิดปวดเยี่ยวขึ้นมานะครับ เขาจะเดินทางไปที่ห้องน้ำ คิดว่าพวกเราควรจะเข้าไปในกระท่อมไหม just in case กูว่าควร จริงๆ <laughs> กูว่าควร มันต้องเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ No! ใช่เข้าไปไม่ได้ครับคุณผู้ชม มันล็อก งั้นนั่งผิงไฟแบบนี้ต่อไปแล้วกัน เยี่ยม ฝนตกอีก หนาวเลยมึงอย่างนี้ ไฟดับด้วย โอเค ฝนตกนะครับ ประตูมันถึงจะเปิด โอ้ โอ้ no โอ้ มีเลือดลดด้วยว่ะ แล้วกูมาอยู่ในห้องนี้กูควรทำอะไร นอนรอดีไหมเนี่ย เขามันไปเยี่ยวนานมากครับคุณผู้ชมครับ จะทำยังไงกับเจฟดี เขายังอยู่ข้างนอกเลยนะเว้ย ฉันคิดว่าเขาน่าจะปลอดภัยแหละ เพราะว่าเขาไปเยี่ยวเฉยๆ โอเคนะครับ งั้นเราจะต้องรอจนกว่าฝนจะหยุด อ่า ฝนหยุดละ ไป ออกไปตามหาเจฟไหม โอ้ไม่ นั่นมันเสียงเจฟ เจฟร้องแบบนี้เหรอวะ พวกเราต้องไปหาเขาแล้ว มีกันแค่สองคนเนี่ยนะ เราหลบอยู่ในกระท่อมไม่ดีเหรอ โอ้ my god อ๋อโอ้โห กูเจอเจฟแล้วคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือจุดจบของ My name is Jeff โอ้ไม่ เจฟตาย โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว เจฟตาย Holy ควรทำไงดีครับ มีใครบางคนฆ่าเขาตายนะครับ เราต้องออกไปจากที่นี่ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีลูกศรปรากฏขึ้นว่ะไปครับ ออกไปจากที่นี่ คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเรายังมีมอไซค์อยู่เว้ย Come on man ออกไปจากที่นี่กัน เดี๋ยวพี่จะพาไปแว้นบึ้มบึ้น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 นี่แหละ Very nice ชิบหายละ กูเซ็งเลยครับ ตอนนี้เราทำได้แค่โทรขอความช่วยเหลือ บางทีตรงกระท่อมก็ผมอาจจะมีโทรศัพท์อยู่ก็ได้ กูต้องกลับกระท่อมกูอีกแล้ว หลังจากที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานหึทำไมผมเข้าไปไม่ได้วะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกกล้าดียังไง ถึงมาอยู่ที่นี่ What the heck ตัวอะไรวะ กูมองไม่เห็น เตรียมตัววิ่งได้เลย กูจะฆ่าพวกมึงทั้งหมด โอ้โอ้ไม่ แม่งเอ้ย กูไปแล้วคุณผู้ชม แบบนี้โอ้โห มันวิ่งเร็วมาก นู่น มันจัดการ Sea Fighter อยู่ตรงนู้น เอ้ยชิบหายคุณผู้ชมครับ เราต้องวิ่งไปตรงนู้นเว้ย แป๊บนึงนะ เรากำลังจะตามหลังนายไป ผมต้องกิน s'more ก่อนไหม กิน s'more ว้าว วิ่งเร็วสุดๆ now now s'more come on man กูมาแล้ว โอ้โห แล้วเพลงก็ดังแบบนี้ครับผม เป็นเวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับ ดังต่อเนื่องจนกูติดลิขสิทธิ์ นี่ทุกคนโอเคหรือเปล่า โอเคอยู่ โอเคอยู่ ถึงแม้ว่ากูนั้นจะโดนตอดไปนิดนึงนะครับ พวกเราจะต้องมีแผน พวกเราจะต้องวางแผนครับผม ที่จะออกไปจากที่นี่ คิดว่าพวกเราควรที่จะกลับไปที่ cabin ไหม ควรกลับไปไหมอะ What do you think กูควรกลับไปไหม โอเค โอเค yes โอเค โอเค yes ก็ได้ บางทีพวกเราอาจจะได้ good ending แล้วถ้ามันซุ่มอยู่ตรงที่บ้านกูล่ะ โอ้ นี่กูวิ่งมาถึงแล้วเหรอ เอาละ เราหลับกันเถอะ แล้วหวังว่าพวกเรานั้นจะมีชีวิตรอด หลับแล้วมีชีวิตรอดอย่างนี้เหรอวะ เฮ้ย ฝันดีนะเจ้าพวกโง่ No! Bad ending! What do you mean? นายบอกนี่ good ending นี่กูหลับแล้วก็ตายคากองเพลิง ว้ายมึงพากูกลับไปหน้าเข้าเกมได้ละ เพลงไม่ต้องบิ้วขนาดนั้น กูรู้แล้วว่ากูตาย กลายเป็น bad end เฉยเลย สุดยอดมากเลยครับ ซีไฟเตอร์กับผมก็ผม ตอนนี้ต่างมองหน้ากันนายนายบอกว่าจะได้ good ending ไง เฮ้ นายนายบอกจะได้ good ending เฮ้ Holy cow dude โอเคนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับโดนไฟคอกตายสตูดิโอนะ ถือว่าเป็นเกมแนวแคมปิ้งที่ภาพสวยครับผมแล้วก็สนุกใช้ได้เลยผมพูดจริง